สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel นะครับ ช่อง My Vintage Diary นะครับ วันนี้เรามา รีวิวสินค้านะครับ เป็นสว่านแท่นยี่ห้อ King นะครับ สว่านแท่นตัวนี้จำหน่ายแล้วนะครับ จำหน่ายแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ลูกค้าคุณทรงศักดิ์นะครับ จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ได้ทำการโอนเงินให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาบันทึกคลิปกัน แล้วก็เดี๋ยวจะ ส่งคลิปวิดีโอให้คุณทรงศักดิ์ได้ดูนะครับว่า สว่านแท่นตัวนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับผมเป็นไปตามที่คุยกันนะครับ ตรงปกทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องลองให้ดูแล้วก็เดี๋ยวแพ็คสินค้าและจัดส่งทางพัสดุพันไทยกันนะครับผมแต่ว่าช่วงแรกนี่คลิปตอนต้นนี่เราจะให้ดูรูปร่างหน้าตาสินค้าโดยรอบกันก่อนนะครับ ว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ปกตินะครับผมตามที่คุยกันตรงปกแน่นอนนะครับอ่า ตัวนี้ก็คือเป็นสว่านแท่น King นะครับที่คุยกันยี่ห้ออ่า King นะครับรุ่น เค เอส ดี สามสิบสี่ เอ็ม นะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น คอยาวนะครับผมเป็นรุ่นคอยาวแล้วหัวจับตัวนี้ก็จะเป็นหัวจับหกหุนอ่าเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับอ่าเป็นยี่ห้อซังคีนะครับผมหกหุนสามารถจับดอกสว่านได้หนึ่งถึงสิบเก้ามิลนะครับเป็น เจ ที สี่ นะครับผมอ่าเดี๋ยวจะมีจำปาให้แล้วมาดูหน้าโต๊ะหรือหน้าแท่นกันอ่าหน้าโต๊ะหน้าแท่นกันค่อนข้างสมบูรณ์เลยครับเรียบสวยเลยครับผม มีร่องรอยผ่านการใช้งานเพียงเล็กน้อยมีสนิมผิวบางๆนะครับผมแต่ว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็ไปดูไอตัวฐานด้านล่างอ่าฐานด้านล่างตัวนี้ก็จะมีร่องรอยใช้งานเล็กน้อยนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเป็นสะพานอ่าสว่านแท่นมือสองนะครับแต่ว่าใช้งานมาน้อยมากแล้วก็ตัวนี้ได้ทำสีนะครับล้างอาจจะบีเปลี่ยนลูกปืนอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อ่า มาดู มอเตอร์กันบ้างมอเตอร์ที่แจ้งไปก็คือเป็นมอเตอร์ซูเปอร์ไลน์หรือมอเตอร์มิตซูนะครับผมเป็นมอเตอร์มิตซูนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อ่าความสูงยี่ห้อ King เดี๋ยวมาดูความสูงกันอ่าความสูงเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่นะครับความสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนโดยประมาณนะครับ จากฐานด้านล่างนะครับผมจนถึงฝาครอบด้านบนนะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะครับผมอ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าลองมาดูตัวสปริงกันครับ ปล่อยเด้งขึ้นนะครับอ่า ปล่อยเด้งขึ้นนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นรุ่นคอยาวสามารถถอดไอตัวหัวสว่านออกแล้วก็ใส่ตัว ดอกสว่านก้าน taper ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาดู อันนี้คลายละ มาดูอ่าเลื่อน หน้าโต๊ะครับเฟืองสะพานสวยงามนะครับเฟืองสะพานสวยงามอ่าหมุนขึ้นหมุนลงได้ครับหมุนขึ้นหมุนลงได้หมุนขึ้นได้หมุนลงได้นะครับ อ่าหมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับอ่าหมุนซ้ายขวาได้นะครับหมุนซ้ายขวาได้ โอเคนะครับน่า สภาพโดยรวมก็อย่างที่ผมแจ้งไปสวยสมบูรณ์แล้วก็ มาดูฝาครอบด้านบนกันฟึบ อ่าไอตัวนี้ตัวจำปาอุ้ย ตัวนี้ตัวจำปา นี่ครับกระปาใส่กับตัวหัวจับดอกสว่านนะครับผมเดี๋ยวจะวางไว้อยู่ด้านบนนี้นะครับแล้วก็ที่ผมแจ้งไปว่าเป็นมูเล่ชั้นสองตัวนะครับเป็นมูเล่ชั้นสองตัวปรับได้สี่ speed นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าปรับได้สี่ speed นะครับผมอ่าตัวนี้ โอเคนี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดลองเครื่องให้ดูนะครับผม ครับตอนนี้เราก็เสียบสายไฟกันแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดทดลองเครื่องกันนะครับผมอ่ามาดูก่อนมาดูระบบไฟกันก่อนนะครับเปิดปั๊บอ่าไฟทำงานอ่าระบบไฟนะครับไฟทำงานนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่าตัวนี้เป็นมูเลชันสองตัวนะครับปรับได้สี่ speed เดี๋ยวเราจะมาเปิดลองเครื่องดูครับผมอ่า ไปกันเลย นี่ครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับเครื่องทำงานแล้วอ่ามาดู มูเลชันหมุนนะครับเครื่องทำงานแล้วนะครับอ่า เครื่องทำงานแล้วนะครับปรับรอบได้สี่ speed นะครับอยากจะปรับเร็วปรับช้าก็เอาตามสะดวกเลยนะครับ นะครับแล้วก็ นี่นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปว่ามันเป็นรุ่นคอยาวนะครับตัวนี้คอใหญ่ด้วยนะครับคอใหญ่แน่นหนานะครับผมอ่าหัวไม่ส่ายเลยนะครับหัวไม่ส่ายเลยนะครับแน่นนิ่งตรงเลยนะครับผม หัวไม่ส่ายเลยนะครับเป็นรุ่นคอใหญ่ครับเป็นสว่านแท่น King ของไต้หวันสภาพมือสองผ่านการใช้งานแล้วครับแต่ว่าตัวนี้ได้ทำการทำสีนะครับอาจจะระบีเปลี่ยนลูกปืนนะครับสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติมอเตอร์เป็นมอเตอร์มิตซูนะครับผมระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าหน้าแท่นก็สวยนะครับฐานก็ยังโอเคอยู่นะครับนี่ หัวไม่ส่ายเลยนะครับผมอ่าหัวไม่ส่ายเลยนะครับนิ่งเลยนะครับผม หัวจับสว่านนี่เป็นตัวใหญ่นะครับหกขุนจับได้ขนาดสิบเก้ามิลหรือหกขุนเลยนะครับผม อ่าตัวนี้ นะครับ อ่าสภาพมือสองใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้มอเตอร์มิตซูนะครับระบบไฟทำงานปกติหัวไม่ส่ายคอเป็นคอใหญ่นะครับคอใหญ่ อ่ายี่ห้อ King นะครับของไต้หวันนะครับผมอ่าสภาพโดยรวมสวยงามเดี๋ยวอ่าถ่ายบันทึกไอตัว สว่านแท่นตัวนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเราได้ทำการส่งมอบให้ลูกค้านะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยซ่อมนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวจะทำการจัดส่งโดยพัสดุพันไทยนะครับ โอเคนะครับ ลูกค้าปลายทางอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยว อ่าปิดไฟนะครับปิดระบบไฟอ่าโอเคแล้วก็ปิดเครื่อง โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเดี๋ยวจัดส่งทางพัสดุพันไทยให้ลูกค้าเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าเดี๋ยวเวลาจัดส่งจะถอดไอ้ตัวด้ามด้ามจับ ด้ามจับตัวสว่านนี้ออกนะครับ แล้วก็จะไว้อยู่ใต้ฝานี้นะครับ จะไว้อยู่ใต้ฝาครอบตัวนี้นะครับ ก็คือจะถอดไอ้ตัวด้ามจับออกเพื่อว่าเป็นความปลอดภัยในการจัดส่งสินค้านะครับผมถอดออกอย่างนี้นะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวจะไว้ใต้ฝาตัวนี้นะครับ แล้วก็พอถึงปลายทางแล้วลูกค้าก็เอาไอ้ตัวด้ามจับเนี่ยจากฝาครอบเนี่ยเอามาขันใส่ตามตำแหน่งนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพอส่งสินค้าแล้วอาจจะโดนสินค้าอื่นกระแทกเอานะครับ ผมเดี๋ยวผมจะถอดด้ามตัวนี้ออกแล้วก็ไว้อยู่ใต้ฝา นะครับผม
อ่าเพื่อความปลอดภัยในการจัดส่งนะครับ ขออนุญาตถอดไอตัวด้ามขันนะครับไอตัวหน้าโต๊ะปรับระดับขึ้นลงออกนะครับนี่ครับคลายน็อตนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้มันดึงดึงดึงออกมาให้หน่อยครับ อ่าดึงออกมาอ่าโอเค ถอดออกตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้ครับพร้อมน็อตนะครับพร้อมน็อตนะครับ เดี๋ยววางแล้วก็จะเอาสกอตเทปพัดอ่ามัดไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยในการจัดส่ง ถ้าเกิดว่าใส่ท่านี้ไปแล้วมันยื่นเดี๋ยวบางทีสินค้าอื่น มันจะกระแทกทำให้หักได้นะครับ ก็ตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมา แล้วเดี๋ยวจะมาวางไว้ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาพลาสติกพันไปนะครับ พอถึงปลายทางแล้วก็รบกวนลูกค้าเอามาใส่ตามตำแหน่งเดิมประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะปรับหน้าโต๊ะหน้าแท่นนะครับ ขึ้นลงนะครับผม ครับตอนนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการวาร์ปอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบก่อนว่าไอตัวปรับระดับหน้าแท่นขึ้นลงตรงนี้นะครับ แกะมาจากตัวนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยในการจัดส่งนะครับ เดี๋ยวจะโดนสินค้าอื่นกระแทก แล้วก็ตัวด้ามขันนะครับ ตัวด้านขันนะครับ กับตัวจำปาจะอยู่ในถุงสีส้ม อยู่บนฝาครอบด้านบนนี้นะครับ อยู่บนฝาครอบด้านบนนี้นะครับผมจำปานะครับกับตัวด้ามขันสามอันนะครับ จะอยู่ในถุงสีส้มสีส้มนะครับ ฝาครอบด้านบน แล้วก็ตัวด้ามขันปรับระดับปรับระดับไอตัวหน้าแท่นขึ้นลงนะครับ ตรงนี้ผมจะวัดไว้ตรงนี้นะครับ ผมเพื่อความปลอดภัยในการจัดส่งนะครับ เพราะว่ามันยื่นออกมาแล้วเดี๋ยวกลัวทางจัดส่งเขาเอาสินค้าอื่นมากระแทกแล้วเกิดความเสียหายกับสินค้านะครับ